สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับคุณชอชงกันนะครับ วันนี้มาสอนทำสตรอเบอรี่ซันไรซ์กันนะครับ เตรียมแก้ว แก้วของเราใช้ ยี่สิบ ออนซ์เหมือนเดิมนะครับ ไซรัปสตรอเบอรี่จากติ่งฟงนะครับ สิบห้ามิลลิลิตร ครับ โซดา สามสิบมิลลิลิตร นะครับ คนให้เข้ากันครับ เมนูนี้ดับกระหายคลายร้อนกันได้แน่นอนครับผม เติมน้ำแข็ง ฝากกดติดตามช่องคนชอชงไว้ด้วยนะครับ น้ำส้มของเราใช้เป็นน้ำส้มสดนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบมิลลิลิตร ครับ เติมน้ำแข็งเล็กน้อย ส้มหนึ่งชิ้นครับ หั่นเอาไว้นะครับ แล้วก็โรสแมรี่ตกแต่งให้สวยงามครับ ส้มหนึ่งชิ้นที่เราตกแต่งเป็นส้มนาเวลนะครับ ปิดฝา เสร็จเรียบร้อยครับ สตรอเบอรี่ซันไรซ์ครับผม สวัสดีครับ